มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราช
พัฒนาคนด้วยวิทยาศาสตร์ พัฒนาชาติด้วยเทคโนโลยี คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลศรีวิชัย เปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปริญญาตรีเทคโนโลยี น้ำมันปาล์มและโอลิโอเคมี ชีววิทยาประยุกต์ เคมีอุตสาหกรรม เทคโนโลยีการยาง เทคโนโลยีสารสนเทศ ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารสากล เทคโนโลยีอุตสาหการ และการแพทย์แผนไทย สนใจศึกษารายละเอียดและสมัครผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท สายใหญ่ ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที เอส วี ดอท เอ ซี ดอท ที เอส หรือสมัครด้วยตนเองได้ที่คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ตำบลถ้ำใหญ่ อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช โทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ด สาม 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 หก เจ็ด ทุกวันและเวลาราชการ เชี่ยวชาญเทคโนโลยี มีทักษะปฏิบัติ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย
แคว้นถิ่นแดนใต้ ศรีวิชัยอันยิ่งใหญ่